สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ในครั้งนี้ อาจมีการสปอย หรือภาคนี่แหละ ผมชอบแบบมือถืออ่ะ ผมจะทำเกมมือถือทั้งหมด ผมไม่ทำในคอม เพราะมันยากลำบาก ยากลำบาก ผมก็เลยมาทำในมือถือแทน เป็นว่าผมสต็อปไว้ก่อน มันจะได้ข้าม ไปเริ่มกันเลย
อย่าเจอประตูเธอ อย่าเจอประตูเธอ อย่าเจอประตู
โอเค เริ่มพากย์กันเลย
เฮ้ย อย่าเจอประตู อย่าเจอประตู ระเบิด คอมทิ้งซะ
ไม่เกี่ยวด้วยนะครับ ไม่พูดเลย โอเค มันเพียงแค่นี้แหละครับ ในคอมมันยุ่งยาก ผมทำไม่เป็น ใช่ เอาไปกิน ทำไมไฟดับ สกินสกิลเลอร์เหรอ อันนี้ไม่มีการพากย์นะ จบแค่นี้แหละท่านผู้ชมครับ ผมจะทำเกี่ยวกับมือถือทั้งหมด เพราะมือถือมันง่าย ง่ายดาย แบบแค่ไปโหลดแอปมา แค่นี้แหละ บ๊ายบายท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเคยแบบรำคาญโฆษณาไหม แบบถ้าคุณไม่อยากมีโฆษณา คุณก็แค่แบบนี้ คุณไปโหลดแอปนี้มา YouTube ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก ผมจำไม่ได้ โอเค ไปหาเซิร์ชเองแล้วกัน เซิร์ชว่า YouTube แล้วคุณก็เจอเองอะ บ๊ายบายท่านผู้ชม อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ ถ้าคุณไม่กดไลค์ ผมจะไปเผาบ้านคุณ มันคือมุก บาย